สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการยุติธรรมจำง่าย รายการที่จะนำเสนอศัพท์ทางกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรม มาขยายความเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายครับ วันนี้ผมมีคำว่ากัญชามานำเสนอครับ กัญชาคือพืชล้มลุก คล้ายต้นหญ้า มีสารเคมีอยู่ในใบกัญชา ชื่อแคนนาบินอยด์ซึ่งมีฤทธิ์สำคัญได้แก่ ที เอช ซี และ ซี บี ดี ปัจจุบันกัญชานิยมนำไปใช้อย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ น้ำมัน แคปซูล เครื่องพ่นไอระเหยทางการแพทย์ ไปจนถึงการนำมาใส่ในอาหาร และเครื่องดื่มต่างๆ และในทางการแพทย์นั้นกัญชานำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆ โดยแต่ละรูปแบบของการรักษาขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการดูแล ภายหลังการปลดล็อกกัญชาออกจากสารเสพติด สิ่งที่ทำได้ หนึ่ง สูบกัญชาได้ไม่มีความผิดกฎหมายยาเสพติด สอง ขายส่วนของพืชได้ไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายยาเสพติด แต่การขายเมล็ดพันธุ์และกิ่งต้องขออนุญาตตามพรบพันธุ์พืช สาม ปลูกกัญชาที่บ้านและทำเชิงพาณิชย์ได้แต่ต้องขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันปลูกกัน หรือเว็บไซต์ของอย.หรือติดต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สี่ ใช้เป็นส่วนผสมในอาหารเพื่อจำหน่ายได้เฉพาะส่วนที่กำหนดในการประกาศของกระทรวงสาธารณสุข สิ่งที่ทำไม่ได้ หนึ่ง ห้ามใช้สารสกัด สาร ที เอช ซี หรือสารมึนเมา ปริมาณเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กรณีสกัดสารเพื่อจำหน่ายต้องขออย.เท่านั้น สอง ห้ามสูบกัญชาในที่สาธารณะ มีความผิดตามพรบการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท สาม ห้ามนำเข้าพืชกัญชาในลักษณะเป็นต้นยกเว้นเมล็ดพันธุ์ ข้อควรระวัง สารประกอบในพืชกัญชาโดยเฉพาะ ที เอช ซี มีผลกระทบต่อสมองเด็ก สามารถเกิดพิษเฉียบพลันและส่งผลระยะยาว ทำให้เกิดการเสพติดได้ ห้ามใช้ในเด็กและวัยรุ่นช่วงอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี ยกเว้นเป็นการใช้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้น แต่ในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้กัญชา กัญชง เป็นยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า ตามกฎหมายยาเสพติด โดยเสียงข้างมากเห็นตรงกันว่ากัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์และการศึกษาวิจัย แต่ไม่เห็นด้วยในการใช้สันทนาการ โดยคาดว่าในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัญชาจะต้องกลับเข้าบัญชียาเสพติดอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่กับยุติธรรมจำง่าย อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ